ก็หอบมากค่ะไอแล้วก็หอบมากหายใจไม่ออกค่ะ
ไม่ทราบว่าเราในฐานะแม่เนี่ยเรารู้สึกกังวลไหมครับเวลาลูกป่วย
กังวลค่ะ
เรากลัวหรือเราคิดยังไงบ้างไหมครับเวลาเห็นลูกป่วย
กลัวเขาจะไม่หายใจ
ครับการที่ระหว่างที่เรามีประกันที่คอยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับเราไม่มีเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็แตกต่างค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีประกันก็แย่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเด็กป่วยบ่อย
ครับ คุณหนึ่งมีอะไรฝากถึงคุณแม่คนอื่นที่คิดว่ากำลังอยากจะมีหรือกำลังอยากจะไม่มีประกันไหมครับ
คิดว่าทำไว้ก็ดีค่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็อย่างเงี้ยพอเด็กเป็นเราก็ไม่ต้องกังวลแล้วรีบมาทันทีเพราะไม่งั้นก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอาค่าใช้จ่ายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่มีประกันมาช่วย
ครับน้องวิวนี่เข้าหลายครั้งหรือยังครับ
หลายครั้งแล้วค่ะ
แล้วแต่ละครั้งเรารู้สึกว่าการเคลมเป็นสิ่งที่ยุ่งยากไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะของ ING ไม่ยุ่งยากค่ะ